สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำแอพพลิเคชันสำหรับผู้ประกันตนนะคะ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชัน ssoconnect ค่ะ สามารถที่จะใช้งานผ่านโทรศัพท์มือถือหรือสมาร์ทโฟนเราได้นะคะ ซึ่งผู้ประกันตนสามารถที่จะตรวจสอบหรือเช็คข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับ สิทธิประโยชน์ของตัวเองได้นะคะ หรือข้อมูลส่วนตัวของตัวเองสำหรับ ผู้ประกันตนที่ลงทะเบียนเข้าใช้งานระบบนะคะ เริ่มต้นจากการดาวน์โหลดแอปนะคะ ถ้าเป็นโทรศัพท์ที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Android นะคะ สามารถเข้าไปโหลดแอปที่ Play Store ได้เลยค่ะ แต่ถ้าเป็นโทรศัพท์ที่ใช้ระบบปฏิบัติการ iOS หรือ iPhone สามารถใช้ App Store นะคะในการโหลดแอป เมื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ssoconnect เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเปิดเข้าใช้งานแอปนะคะ โดยขั้นตอนต่อไปก็คือการเข้าใช้งานระบบนะคะ โดยคลิกเข้าไปที่ ssoconnect นะคะ เสร็จแล้วเข้าไป ดูเงื่อนไขของการใช้งานระบบนะคะ เมื่อเราอ่านแล้วนะคะ กดยอมรับนะคะ แล้วกดถัดไปค่ะ ก็จะเป็นการลงชื่อเข้าใช้งานระบบนะคะ ซึ่งตรงนี้ถ้าเรายังไม่ได้สมัคร ลงทะเบียนใช้งานก็เข้าไปลงทะเบียนก่อนนะคะ แต่เมื่อลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วก็เข้าสู่ระบบโดยใช้เลขบัตรประชาชน และรหัสผ่านที่เราได้ลงทะเบียนไว้แล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูนะคะว่าใน ssoconnect เขามีอะไรให้เราดูบ้างนะคะ สำหรับเมนูแรกจะเป็นเรื่องของเงินสมทบชราภาพค่ะ เป็นเงินสะสมที่เราจ่ายเงินชราภาพมานะคะ ซึ่งเขาจะ แสดงให้เห็นเป็นรายปีค่ะว่าแต่ละปีแต่ละปีมีเงินเข้าเท่าไหร่ และก็มียอดรวมจนถึงณปัจจุบันนะคะ เมนูที่สามเป็นเรื่องของเงินสมทบผู้ประกันตนค่ะ ตรงนี้เราสามารถดูเป็นเป็นรายปีนะคะ แล้วเขาก็จะแยกเป็นรายเดือนออกมาให้อีกทีนึงนะคะ แล้วว่าแต่ละเดือนมีเงิน เก็บเข้าไปเท่าไหร่ เข้าสมทบไปเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้ค่ะ แล้วก็จะมียอดรวมของเรานะคะ ส่วนเมนูต่อไปเป็นเรื่องของการเบิกสิทธิประโยชน์นะคะ ว่าในแต่ละปีเรามีการเบิกหรือใช้สิทธิประโยชน์อะไรเกี่ยวกับประกันสังคมบ้าง ในกรณีตัวอย่างนี้จะเป็นเรื่องของค่าคลอดบุตรนะคะ เห็นไหมคะ เขาจะรีดออกมาเลยค่ะว่า เราเบิกไปเท่าไหร่ ค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง ถัดไปจะเป็นของเรื่องการรักษาทันตกรรมค่ะ หรือค่าทำฟันนั่นเองค่ะ ซึ่งสิทธิจะได้ เก้าร้อย บาทต่อปีนะคะ ก็ตัวนี้เห็นไหมคะ ยังไม่มีการใช้จ่ายนะคะ ยังเงินคงเหลือยังเป็น เก้าร้อย ค่ะ ส่วนถัดไปจะเป็นในเรื่องของการเปลี่ยนโรงพยาบาลค่ะ ก็คือเปลี่ยนโรงพยาบาลในสิทธิ์นะคะ การแจ้งย้ายโรงพยาบาล ซึ่งสามารถดำเนินการในแอปพลิเคชันนี้ได้เลยนะคะ เราสามารถที่จะระบุสาเหตุในการเปลี่ยนโรงพยาบาล และก็ระบุโรงพยาบาลที่เราต้องการที่จะเปลี่ยนนะคะ โดยมีหลักเกณฑ์การเลือกโรงพยาบาลนะคะ โดยการเลือกโรงพยาบาลนะคะ เขาบอกว่าผู้ประกันตนหรือผู้มีสิทธิ์จะต้องเลือกโรงพยาบาลหรือสถานพยาบาล ซึ่งตั้งอยู่ในเขตจังหวัดที่ประจำทำงานอยู่ พักอาศัยอยู่จริง หรือเขตจังหวัดรอยต่อค่ะ การเปลี่ยนสถานพยาบาลระหว่างปีนะคะ สมมุติว่าถ้าเกิดเรามีความจำเป็น อย่างเช่น ย้ายที่พัก ย้ายสถานที่ทำงานจากที่หนึ่ง ซึ่งในการรักษาพยาบาลตามความเป็นจริงแล้วเราไม่สามารถที่จะไปได้หรือไม่สะดวกที่จะไปรักษาพยาบาลได้เนื่องจากที่ทำงานเราอยู่ไกลแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เราสามารถที่จะไปแจ้งย้ายโรงพยาบาลภายใน สามสิบ วันนับตั้งแต่วันที่ย้ายที่พักหรือย้ายที่ทำงานค่ะ สิทธิในการรักษาหรือรับบริการทางการแพทย์สำหรับผู้ที่ยื่นแบบย้ายโรงพยาบาลนะคะ ก็จะเป็น หนึ่ง รับแบบระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า กำหนดสิทธิในการรับบริการทางการแพทย์ก็จะเป็นวันที่ สิบหก ของเดือนนั้น สอง รับแบบระหว่างวันที่ สิบหก ถึงวันสุดท้ายของเดือน กำหนดสิทธิในการรับบริการทางการแพทย์เป็นวันที่ หนึ่ง ของเดือนถัดไปค่ะ ในนี้เขาบอกว่าเมื่อท่านได้ส่งคำร้องการเปลี่ยนสถานพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท่านสามารถตรวจสอบผลการเปลี่ยนสถานพยาบาลได้อีก สอง วันทำการ และก่อนที่จะยอมรับเงื่อนไขของการเปลี่ยนโรงพยาบาลนะคะ เขาก็จะให้เรายืนยันไปว่าระหว่างที่เราเปลี่ยนโรงพยาบาลเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนอยู่เนี่ยเราไม่ได้นอนรักษาตัวหรือพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในณสถานพยาบาลใดหรือโรงพยาบาลใด จากนั้นเราก็กดยอมรับเงื่อนไขและข้อตกลง และก็ยืนยันการเปลี่ยนโรงพยาบาลสิทธิ์ค่ะ เป็นไงคะสำหรับ เอส เอสโอ Connect ที่สำนักงานประกันสังคมเขาสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ประกันตนนะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดแล้วก็ลงทะเบียนเข้าใช้งานได้เลยนะคะ
ไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารดีๆ สาระดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Maitao Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ